เขียวออกแล้วครับท่าน
สวัสดีครับ ช่องช้างนอนมาแล้วครับ <laughs> ช่องช้างนอนมาแล้ว
นอนหมดปีมันนี่ค่ะ
สวัสดีครับ ช่องช้างนอนมาแล้วครับ เราก็เป็นช่องช้างที่กินดี อันนี้ก็นอนดี
แม่ช่องกินกับช่องนอน
อันนั้นก็โยกดี
อยู่น้ำกัน
สุดยอด เลอเบอร์ท่านี่ที่ทำงานนะลูก ที่นี่ที่ทำงานเรามาทำงานนะครับ
ลูกข่อยลงหลุมแล้วพ่อเจ๊
พอเก๊กเอ้ย ออกแล้ว
ลงหลุมพอดีพอดีเลย
เอาเสียมากบ
<laughs> เหมือนสมัยโบราณเลยอ่ะ
ปากกระแยงก็ซิดไปซิดมาไม่กล้านอน ปะที่อยู่บ้านดาวคือกล้านอนวะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่วัชรีขอบคุณค่ะ
ปะที่อยู่นี่คือประกล้านอน อย่านะอ้วนพ่อไม่อยู่นะ พ่อไม่อยู่นะอ้วน โอ้บรรยากาศวันนี้แหม บรรยากาศวันนี้แหมอู้ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
จะไปเอิ่นพี่เลิฟลูกพ่อ
บรรยากาศดีแท้ โอ้บรรยากาศขี่ฟ้านี่เขาเอิ้นว่าขี่ฟ้าล่มหนาว โอ้โหโอ้โหได้ยินนี่ยังวะสะเก็ดน้ำนี่ยังวะ ฮะ สะเก็ดอะไรวะเมื่อตะกี้
ยังยายผมนะ
ฝนมันลินครับฝนน้อย โอ้ เลิฟผู้ไม่สนโลกนะครับ โลกของผมคือโลกนอนครับ <laughs> โลกส่วนตัว
เยอะเยอะพี่เลิศไปยังทำพี่เลิศบ้างนั่น เยอะเยอะเยอะพี่เลิศไปอย่างว่า แม่อันลูกใครห้องน้ำรถเจ้า <laughs>
โอ้ยลักกี้
โอ๊ ยอยากน้ำหมาอีกแล้ว
ยากตะน้ำหมาน้ำมูนี่โอ้ยลูกใครลูกจ้อย
เปียวหมาไว้ในลูกอ้นอ้นอุ้ยอุ้ย อุ้ยแปลลักกี้ไปจับผูกพ่อไว้ตอนแล้ว
ลักกี้ลักกี้มานี่ลักกี้ โอ้ยยากน้ำหมานอกซ้ำมูนี่ก็ได้
พยายามเที่ยงค่ะ
มันเสียคอยจับไว้บ่ละยาย พี่เลิศรักพี่เลิศรัก ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นก็รักเลยว่าเขาหลอกกับพ่อถือ เลิฟ
นอนลง
โอ้ยยืนรับต่อ ยืนรับต่อ
นอน นอนลง นอนลงลง นอนลงลง
หลับแล้วครับหลับต่ออีกแล้วครับ
นอนลง ลงจับลง
ถ้าง่วงก็นอนลูกนอนนอนนอนแล้ว
นอนลงแล้ว ดึง ดึงลงแล้ว นอน
ถ้าง่วงก็นอนลงเลยลูกแล้ว โอ้ทั้งผุ่นพี่กับน้องเขากันแล้ว
นอนลงแล้ว
พี่กับน้องเขากันแล้ว
ลงจับลง
อ๋อปากกระแยงครับดูหุ่นตัวเองด้วยครับรูปร่างตัวเองด้วย
นอนลง
อย่าซ่าครับปากกระแยงอย่าซ่า
นอนลง
อย่ารังแกพี่
กล้วยเหลือแค่นี้บอกแม่ไพ่
ฮะ
กล้วยเหลือแค่นี้บอก
แมนค่ะ
มานับในอุ้ยว่าเหลือจักหวี
นอนลง นอนลงนอนลง นอน นอนลงลงเต็มลง ลง นอนลงดีๆนะคุณชาย นอนนอนลงเออเออเออ นอนลง
พอเขาสิให้ลูกนอนละเอา
จ้ะ
นอน
พอนอนก็สร้างลูกเป็นยังให้สร้างมัน
รอให้มันนอนมันยืนรับมันจะลมจะเดินนอนลงแล้ว
โอ้ให้นอน โอ้พอว่าย่านลูกล้มเอาสั่นล้มย่านล้มก็นอนลง
นอนลงเลยดิ
โอ้หลงมันสิหลงวิชาใดมันก็ค่อยอ่อน
ลูก
รอ
ขาลงอะไรไปเก่ง
เฮ้ยล้มทวนเลยตัว
ลงเพื่อนเลยเหรอ
ไม่ไงพิมพ์นั่งพิมพ์น่ะ ล้มทวนเลย
นอนลง
ยืนหลับไม่ล้มท้องยืนเลยแหม่ โอ้ไม่ไงเพ่ไม่ไงไพ่เบาแห้ง ล้มท้องยืน ห้วยหมอมาตรวจยังทางนอกพื้นที่
เดี๋ยวลูกเพียวเพียวเพียว
มันจะล้มท้องยืนมันจะอยากอายเขานั่นน่ะตกรถก็ตกมาแล้วก็อายเขาแล้ว หรือจะมายืนหลับแล้วล้มทวนน่ะมันอยากอายเขาอีกได้เลยเบ้ย
ไหนเขาจับมาไว้จับได้บ่
โอ้ย ฮะ จับไปได้ เอาละครับเอาละครับ ดาวครับ
กล้วยเหลือ43หวีจ้า
ดาวครับทำไมถึงโยกครับ เอานอนลงลูกนอนลง เอานอนเบิง เอานอนเบิงเร็ว โอ้ยืนหลับ หัวซักกระเทียมกินได้ ย่านบ่ย่านหัวซักกระเทียมกินบ่
โอ้ยน้ำนะ ถือแล้ว
จากพี่เพน
ครับ
กล้วย4หวีแบ่งๆกันจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่เพน
ดีแล้วเนาะ ถือมาเปิดถือ
น้องแหลมปากกาไปไหนอ่ะ
เอาละว่าพี่ว่า
ปากกาพ่อแม่ไม่ถือไปนั่นดิ
ไม่แน่เลย
เด้อถือก่อนเด้อ
จ้า
เตะหาก่อนเปิดหาก่อน
โอ้ย
ตัวละหวี
ป้าเงียงทำไรได้ยินว่ากล้วยเสดือดึงเลย
อันยังเกาะว่างันนับไปเลยเท่าไหร่เกาะ
40
43
งานทั้งเสียงหมอนับแล้วนับแล้ว
463ลบออก4
เหลือ40โอ้ขอโทษเหลือ 39 <laughs> คือที่เหลือหลายเหลือซ้ำเก่า
39
<laughs> โอ้ย ฉันจบบัญชีมานะจะบอกให้
บัญชีไหนอ่ะ บัญชีกลางหรือบัญชีไหนจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณจ้าจะรวยพร
โอ้ยเห็นตาอ้วนเราจำได้ว่าพวกมาไล่พระท่านในใจเขา
ไปถามมันตัวจะคือบอกพวกมาอะไรไปขอเชื่อ บ้านท่าไหนก็ไปเรียนไป
เอาอย่าลูกอย่าลูก โหพี่กับน้อง พี่กับน้องเดี๋ยวลูกรอแป๊บ พี่กับน้อง โอ้ย
มาถ้าจะสั่งให้พี่ตาจะส่งรถมาส่งให้ค่ะ
เลิฟใช่เลิฟเลิฟใช่เลิฟ
หากำไรก็ได้นะคะสั่งได้เลยเด้อ
หมุนไปหมุนมา
ครับ ครับก่อนลูก
ครับ โอ้ เสียงหวานมากเลย โอ้ย ช่องนี้โอ้ ช่องนี้อ้วน <laughs> ช่องนี้อ้วน ได้ยินว่ากล้วยเท่านั้นแหละครับ เสดอดึงเลย โอ้ย
เริ่มติดกินยางเชื่องช้าแล้วพ่อเจกินกล้วยตัวนี้เหมือนมาเติมน้ำเลยเด้อ
กิน รับในตัวนี้
เติมน้ำซื่อๆ
รับใน
แล้วต้อง
สงสัยข้อแห้ง
กดขยะเอาก่อน
จะไล่ใส่เอง
ท้ายคลิป
นึกว่าจะไล่เรา
ดาวดาวดาวโอ้ลักกี้เอ๋ยอยากกี้ อยากมาใกล้นะ
ลักกี้เวลาก็อยู่
พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่
ไว้ก็จับคนไว้
นั่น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 อยู่ซื่อๆลักกี้
มันมีเล็บ 20 เล็บนี่
เออ
คืออันนั้นคือกัน ซับอันน้องปุ๋ยอยู่งั้น 20 เล็บคือกัน
เก็บมา
อ่ะ
มาเก็บแล้ว
เออ เบิ่ง ลูกข่อยใส่ง่ายง่าย เออ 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 ลูกข่อยใส่ง่ายง่าย มาเด้อขวัญเอ้ย
เก็บมา
โอ้ย ทางพี่ก็เก็บคือกัน เอา ทางพี่ เออ ทางพี่ก็เก็บ เด้อ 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 เออ เก็บให้คือกัน
เดี๋ยวก่อน ยาก่อน
วันทำงานนะครับ ทำงาน ทำงานที่พะเนียดนะครับ แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ